เปิดคลิปต้อนรับผู้ชม สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา กองทัพเหล็กแห่งสยาม วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับเรื่องราวที่ทำให้คนทั้งโลกต้องหันมามอง สาวไทย คนหนึ่งที่ไม่เพียงแต่สวยแข็งแกร่งและเฉียบแหลม แต่ยังสร้างชื่อเสียงให้ประเทศไทยในเวทีระดับโลก เธอคือ ออมสิน หญิงไทยผู้ไร้พ่าย และวันนี้เธอได้แสดงพลังจน ฝรั่งทึ่งตุรกีหงายและยุโรปทั้งแผ่นดินต้องยอมรับ บอกเลยว่าเรื่องนี้ไม่ใช่แค่ข่าวทั่วไป แต่คือความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งชาติ ขีดขีดขีด ช่วงดึงอารมณ์ทำให้ผู้ชมอยากดูต่อ ลองคิดดูสิครับ หญิงไทยคนหนึ่งที่ผ่านการฝึกสุดโหดในกองทัพไทย ออกไปเผชิญหน้ากับทหารต่างชาติในสนามจำลองจริง แต่ผลกลับทำให้โลกทั้งใบต้องอึ้ง ฝรั่งที่เคยหัวเราะ กลับยกนิ้วให้ ตุรกีที่เคยมั่นใจ ถึงกับยอมแพ้ และยุโรปทั้งแผ่นดินพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ผู้หญิงไทยไม่ธรรมดา ขีดขีดขีด ช่วงเล่าภูมิหลังใส่รายละเอียดความจริงและความภูมิใจ ออมสินหรือที่เพื่อนๆในหน่วยเรียกว่า ไทเกิร์ล เป็นเจ้าหน้าที่หญิงจากกองกำลังพิเศษของไทย เธอมีประสบการณ์ทั้งในภารกิจช่วยเหลือผู้ประสบภัย การฝึกยุทธวิธีผสมและการซ้อมรบระหว่างประเทศ โดยเฉพาะในปีล่าสุดนี้ที่เธอได้เข้าร่วมการฝึกผสมไทยตุรกี สนามรบจำลองถูกจัดขึ้นเพื่อทดสอบความแข็งแกร่ง ความแม่นยำและไหวพริบของแต่ละหน่วย แต่สิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดคือ ออมสิน จะสามารถล้มทีมตุรกีได้ในเวลาเพียงไม่กี่นาที เธอไม่เพียงแต่ใช้ยุทธวิธีแบบไทยดั้งเดิมเท่านั้น แต่ยังผสมผสานเทคนิคสมัยใหม่ ทำให้การเคลื่อนไหวของเธอทั้งรวดเร็ว สง่างามและแม่นยำ จนผู้เชี่ยวชาญต่างชาติถึงกับกล่าวว่า มากกว่า นี่แหละคือจิตวิญญาณนักรบแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ขีดขีดขีด ช่วงวิเคราะห์เหตุผลที่ทำให้ต่างชาติทึ่ง เหตุผลที่ทำให้เธอโด่งดังข้ามทวีปนั้นไม่ใช่แค่เพราะฝีมือ แต่คือ ทัศนคติ เธอพูดเสมอว่า มากกว่า การสู้ไม่ใช่เพื่อเอาชนะใครแต่เพื่อแสดงให้โลกรู้ว่า คนไทยไม่ยอมแพ้ต่อสิ่งใด และนี่แหละคือสิ่งที่ทำให้ชาวยุโรปชื่นชม จากคลิปการฝึกเพียงไม่กี่นาทีกลายเป็นไวรัลที่มียอดวิวทะลุหลักสิบล้าน มีการแชร์ในโซเชียลทั่วโลกทั้งเพจทหาร เพจต่างประเทศและสำนักข่าวในยุโรป ฝรั่งจำนวนมากถึงกับคอมเมนต์ว่า มากกว่า นี่คือหญิงเหล็กจากเอเชีย เธอเหมือนตัวละครจากหนังแอคชั่น แต่มีอยู่จริง ขีดขีดขีด ช่วงเปรียบเทียบกับต่างชาติเน้นความเหนือของไทย ในการซ้อมรบครั้งนี้หน่วยไทยถูกจัดอยู่ในลำดับรองจากตุรกีในตอนแรก แต่หลังจากการปะทะเริ่มขึ้นไทยกลับแสดงศักยภาพออกมาเกินความคาดหมาย ความรวดเร็ว ความสามัคคี และจิตใจนักรบไทยนั้นทำให้คู่แข่งถึงกับถอยไม่เป็นรูป ตุรกีถึงกับต้องส่งคำเชิญขอฝึกเพิ่มเติม เพื่อศึกษาวิธีการของทหารไทย และเมื่อยุโรปได้เห็นผลงานของออมสิน ก็เริ่มมีข่าวว่ากองทัพต่างประเทศหลายแห่งต้องการเชิญเธอไปเป็นวิทยากรรับเชิญในหลักสูตรพิเศษ ขีดขีดขีด ช่วงอารมณ์ปลุกใจดึงความภูมิใจไทย นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของคนหนึ่งคน แต่คือศักดิ์ศรีของประเทศไทย หญิงไทยในยุคใหม่ไม่ได้แค่สวยหรืออ่อนโยน แต่สามารถยืนอยู่แนวหน้าในสนามรบได้อย่างสง่างาม และออมสินได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า ความเป็นไทยคือพลังที่ไม่มีวันพ่ายแพ้ เพื่อนๆลองจินตนาการตามดูสิครับ เมื่อเธอยืนอยู่กลางสนามรบมือถือปืนประจำกายแววตาแน่วแน่ภายใต้ธงชาติไทยที่โบกสะบัดเบื้องหลัง เสียงลมพัดผ่านเสียงเครื่องบินรบไทยแล่นเหนือหัว ภาพนั้นมันช่างยิ่งใหญ่และเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจ ขีดขีดขีด ช่วงต่างชาติยอมรับการตอบรับจากสื่อยุโรป หลังจากคลิปถูกเผยแพร่สำนักข่าวหลายแห่งในยุโรป เช่น บี บี ซี Defense และ Euromilitary ได้รายงานข่าวนี้ มีการยกย่องว่ากองทัพไทยมีบุคลากรหญิงที่เก่งกาจที่สุดในเอเชีย และในประเทศตุรกีเองก็มีการออกข่าวพร้อมคำชื่นชมว่า มากกว่า ไทยคือพันธมิตรที่น่าจับตามองในอนาคต เรียกได้ว่า จากสนามฝึก กลายเป็น สนามสร้างชื่อ และชื่อของ ออมสิน ก็ถูกพูดถึงในวงการทหารทั่วโลก ขีดขีดขีด ช่วงวิเคราะห์ผลกระทบในไทย ในประเทศไทยเองเธอกลายเป็นไอดอลให้กับหญิงสาวรุ่นใหม่ หลายคนเริ่มสมัครเข้าเรียนหลักสูตรทหารหญิงมากขึ้น เพราะแรงบันดาลใจจากเธอ ที่แสดงให้เห็นว่าเพศไม่ใช่ข้อจำกัดในการปกป้องชาติ กองทัพไทยยังมีแผนจัดแสดงการฝึกจำลองโชว์ให้ประชาชนชม เพื่อส่งเสริมความภาคภูมิใจในความสามารถของคนไทย พร้อมทั้งเปิดตัวโครงการ หญิงแกร่งแห่งสยาม เพื่อค้นหาคนรุ่นใหม่ที่มีศักยภาพเหมือนออมสิน ขีดขีดขีด ช่วงปิดท้ายดึงให้คนติดตามและแสดงความเห็น เรื่องราวนี้ไม่ใช่แค่ข่าวธรรมดา แต่มันคือสัญลักษณ์แห่งศักดิ์ศรีของชาติไทย สาวไทยคนนี้ได้แสดงให้โลกเห็นว่า ความอ่อนโยนและความแข็งแกร่งสามารถอยู่ร่วมกันได้ และเธอกำลังกลายเป็นตำนานที่ทำให้โลกต้องจำชื่อของประเทศไทย เพื่อนๆคิดยังไงกับเรื่องนี้บ้างครับ ถ้าคุณภูมิใจในความเป็นไทยฝากกดไลค์ กดแชร์และคอมเมนต์คำว่า ไทยไม่แพ้ใครในโลก เพื่อส่งกำลังใจให้ออมสินและทหารไทยทุกคนที่ปกป้องชาติอย่างไม่ย่อท้อ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับเรื่องราวแห่งความยิ่งใหญ่ของกองทัพเหล็กแห่งสยาม ขอบคุณที่รับชมครับออมสินไม่ได้เป็นเพียงสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่งเท่านั้น แต่ยังเป็นภาพแทนของหัวใจคนไทยที่ไม่เคยยอมแพ้ต่อโชคชะตา ทุกก้าวของเธอบนสนามรบคือการพิสูจน์ว่า ความกล้าและความอดทน สามารถพาเราก้าวข้ามขีดจำกัดที่คนอื่นมองว่าเป็นไปไม่ได้ ในทุกภารกิจเธอไม่ได้สู้เพื่อตัวเองแต่เพื่อธงไตรรงค์ที่อยู่บนบ่า เธอรู้ดีว่าทุกการเคลื่อนไหวคือเกียรติของชาติที่ต้องรักษาไว้ให้สมศักดิ์ศรี เมื่อภาพของเธอในสนามฝึกเผยแพร่ออกไป ผู้คนทั่วโลกต่างหลงใหลในพลังที่แผ่ออกมาจากดวงตาเล็กๆคู่นั้นที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่นและศรัทธา เสียงปรบมือดังสนั่นในทุกการปรากฏตัวของเธอจนกลายเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้หญิงทั่วโลกกล้าที่จะลุกขึ้นยืนอย่างสง่างามเหมือนเธอ ออมสินกลายเป็นตัวแทนของคนไทยในยุคใหม่ที่ไม่หวั่นต่อความท้าทาย จากการฝึกหนักในป่าฝนเขตร้อนจนถึงสนามรบกลางทะเลทราย เธอผ่านทุกสถานการณ์ด้วยรอยยิ้มและความเชื่อมั่นที่มั่นคงในหัวใจ ไม่มีคำว่า ยอมแพ้ อยู่ในพจนานุกรมของเธอเลยแม้แต่คำเดียว ความสำเร็จของเธอไม่เพียงสะท้อนถึงความสามารถส่วนตัว แต่ยังแสดงถึงคุณภาพขององค์การฝึกฝนในกองทัพไทยที่ยืนอยู่ในระดับสากล ทุกครั้งที่เธอสวมชุดทหารสีเขียวเข้ม มันไม่ได้เป็นเพียงเครื่องแบบแต่มันคือสัญลักษณ์ของคำว่า นักรบแห่งสยาม ที่พร้อมปกป้องบ้านเกิดด้วยหัวใจทั้งหมดของเธอ หลายคนอาจไม่รู้ว่าเบื้องหลังรอยยิ้มของออมสินนั้นเต็มไปด้วยเรื่องราวขององค์การฝึกอันทรหด ต้องตื่นตั้งแต่ฟ้ายังไม่สางฝึกปีนเขาวิ่งลุยโคลนและฝึกยิงปืนในทุกสภาพอากาศเธอบอกว่า ไม่มีความสำเร็จใดที่เกิดขึ้นได้โดยไม่มีความพยายาม คำพูดนี้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้เด็กสาวทั่วประเทศเริ่มหันมาฝึกฝนตัวเองมากขึ้น ทุกคนอยากเป็นเหมือนเธออยากมีจิตใจที่เข้มแข็งและมั่นคงเหมือนนักรบไทยในตำนาน ในต่างประเทศชื่อของออมสินเริ่มถูกพูดถึงในวงการข่าวระดับโลก นักข่าวหลายคนเดินทางมาสัมภาษณ์เธอถึงประเทศไทย เพื่อเรียนรู้ว่าหญิงสาวคนนี้มีแรงบันดาลใจอะไรที่ทำให้เธอสามารถก้าวขึ้นมาอยู่ในจุดนี้ได้ เธอตอบเพียงสั้นๆว่า ฉันไม่เคยสู้เพื่อชื่อเสียงแต่ฉันสู้เพื่อประเทศไทย คำตอบนั้นทำให้ผู้สื่อข่าวถึงกับนิ่งไปสักพักก่อนจะยิ้มและพูดว่า คุณคือหญิงเหล็กแห่งเอเชียจริงๆ คำพูดนั้นถูกเผยแพร่ไปทั่วโลกและทำให้ชื่อของออมสินติดเทรนด์ในหลายประเทศ กองทัพไทยเองก็ไม่รอช้าได้ยกย่องเธอเป็นแบบอย่างของทหารหญิงยุคใหม่ พร้อมเปิดโอกาสให้เธอเข้าร่วมในภารกิจระหว่างประเทศมากขึ้น ภาพของเธอถือปืนยืนข้างรถหุ้มเกราะ กลายเป็นภาพไวรัลที่มีผู้แชร์มากที่สุดในสัปดาห์นั้น เสียงคนไทยทั้งประเทศต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ภูมิใจในความเป็นไทย การที่หญิงไทยคนหนึ่งสามารถทำให้ชาวต่างชาติยอมรับได้ขนาดนี้ ไม่ใช่เรื่องเล็กเลย มันคือการยกระดับภาพลักษณ์ของชาติในเวทีโลก ไม่เพียงแค่เรื่องขององค์การต่อสู้แต่เธอยังมีหัวใจที่อ่อนโยนออมสินมักจะเข้าร่วมภารกิจช่วยเหลือผู้ประสบภัยตามพื้นที่ต่างๆทั้งในภาคเหนือและภาคใต้เธอช่วยอุ้มเด็กออกจากพื้นที่น้ำท่วม ช่วยส่งอาหารให้ชาวบ้านและยังคอยให้กำลังใจผู้ประสบภัยเสมอ เธอพูดว่า หน้าที่ของทหารไม่ใช่แค่ถือปืน แต่ต้องเป็นที่พึ่งของประชาชนด้วย คำพูดนี้ทำให้คนไทยยิ่งรักเธอมากขึ้น เพราะมันสะท้อนถึงความเป็นทหารของประชาชนอย่างแท้จริง เมื่อเรื่องราวของออมสินถูกถ่ายทอดผ่านสื่อยุโรป ความนิยมก็ยิ่งพุ่งสูงมีการสร้างสารคดีสั้นชื่อว่า Thai Iron Lady ที่บอกเล่าเรื่องราวชีวิตของเธอ ตั้งแต่วันแรกที่เข้ากองทัพจนถึงวันที่ยืนหยัดในสนามฝึกต่างประเทศ ภาพนั้นไม่ได้แค่บอกเล่าความแข็งแกร่งของเธอเท่านั้น แต่ยังแสดงให้เห็นถึงความอบอุ่นของหัวใจไทยที่ซ่อนอยู่ภายใน เสียงเพลงชาติไทยที่ดังขึ้นในตอนท้ายของสารคดีทำให้ผู้ชมในโรงภาพยนตร์หลายคนลุกขึ้นยืนปรบมือให้โดยไม่ได้นัดหมาย ทุกวันนี้ ออมสินยังคงฝึกฝนตัวเองไม่หยุดเธอเชื่อว่า นักรบที่แท้จริงไม่มีวันหมดไฟ และทุกครั้งที่เธอพูดในงานต่างๆ เธอมักจะย้ำว่า ความเป็นไทยคือพลังที่ไม่มีใครทำลายได้ ประโยคนี้กลายเป็นคำคมที่ถูกแชร์ทั่วโลกออนไลน์ และถูกพิมพ์บนโปสเตอร์ของหลายสำนักข่าว ความโด่งดังของเธอไม่ได้ทำให้เธอหลงตัวเอง กลับยิ่งทำให้เธอถ่อมตนและมุ่งมั่นทำหน้าที่เพื่อประเทศต่อไป เธอบอกว่าในอนาคตอยากตั้งโครงการ ฝึกเด็กหญิงไทยให้กล้าและแข็งแกร่ง เพื่อให้คนรุ่นใหม่ได้มีโอกาสสัมผัสประสบการณ์การฝึกและเข้าใจคำว่า จิตใจนักรบ ที่แท้จริงโครงการนี้ได้รับการสนับสนุนจากกองทัพไทยและองค์กรต่างประเทศหลายแห่งที่อยากร่วมมือกับเธอ นี่คืออีกหนึ่งก้าวสำคัญที่ทำให้ชื่อของประเทศไทยถูกยกย่องในสายตาชาวโลกอย่างต่อเนื่อง ภาพของหญิงสาวคนหนึ่งที่ยืนสง่างามกลางลานฝึก มือขวาถือปืนมือซ้ายจับธงชาติไทย ก้มศีรษะเล็กน้อยพร้อมพูดว่า เพื่อประเทศไทย คือภาพที่ไม่มีใครลืมได้มันไม่ได้เป็นแค่ฉากในคลิปแต่มันคือหัวใจของชาติทั้งชาติที่เต้นอยู่ในร่างของเธอ ออมสินได้พิสูจน์แล้วว่าความเป็นหญิงไม่ใช่อุปสรรคต่อความยิ่งใหญ่ แต่คือพลังที่ทำให้โลกต้องยอมรับ และนี่คือเรื่องราวของสาวไทยไร้พ่าย ที่ทำให้ฝรั่งต้องทึ่งตุรกีต้องยอมและยุโรปต้องหลงรักในหัวใจของหญิงไทยคนนี้